สวัสดีค่ะ คลิปนี้นางติ๊กจะพาทุกคนไปเก็บเห็ดค่ะ ไปเที่ยวป่ากันค่ะทุกคน อุ้ยมันเฒ่าแล้วอ่ะพิง เห็นปะอุ้ยมันเฒ่าแล้วยิงมันเฒ่าแล้วเอาเอาโอเคอยู่เด้อุ้ยอะไรอะอะไรอะเอาอยู่บ้างเถอะคุณเธอเห็นปะคุณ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 
พี่ยาวขึ้นนะพี่
เออแต่ว่ามัน
แมนเบิดเลยเนี่ย
แต่ว่ามันอันนั้นแหม
นี่
มันเฒ่าแหม
เออได้อยู่
เอ้าเฮ็ดอิหยังมันก็เป็นสีซั้น
เอามันเท่าแล้วดิ
จืดอุ้ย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 นี่เอาอยู่ว่ะมันคือเฒ่าละอุ้ยบ่เอาดอกถึงพี่อืมโอ้ยอุ้ยน่ากำลังแต่กับพี่เหรอโอ้พี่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 อ่ะเขามีดอกเดียวนะจึงจึงมีสามดอกว่ะอุ้ยสี่ดอกพี่ก็ดอกก็ได้อีกอ่ะเอาดิเอาดอกนี้ก่อนดอกนี้ก่อนอืมถึงเอาตะกร้ามาเอาตะกร้ามาเห็ดขาเห็ดขาเห็ดขาถึงเห็ดไข่ไม่รู้เห็ดละโงกอะจนเท่าแล้วอะบ๊ายบายถึงอุ้ยกำลังไปตาหักโอ้แดงส้มกัดฉันกัดหัวดักผลงานผลงานวันนี้